การนำสัตว์ไปทิ้งที่วัดมีความผิดทางกฎหมาย โทษปรับถึง สี่หมื่น บาทนะคะ มูลนิธิ The Voice เสียงจากเรา และอีกหลายองค์กรในประเทศไทยต้องการแก้ไขปัญหาการนำสัตว์เลี้ยงไปทิ้งอย่างยั่งยืนนะคะ แต่เนื่องจากยังมีคนจำนวนมากนะคะ ที่มีสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะน้องหมาน้องแมว เมื่อหมดรักและไม่สามารถเลี้ยงต่อได้เนี่ยก็นำไปทิ้งตามถนนหรือตามวัดค่ะ จนกลายเป็นปัญหาสุนัขและแมวจรไม่มีเจ้าของ กลายเป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทยค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าตอนนี้การนำสัตว์ไปทิ้งที่วัดมีความผิดทางกฎหมาย โทษปรับถึง สี่หมื่น บาท ตามพรบป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ และจัดสวัสดิการของสัตว์มาตรา ยี่สิบสาม และ สามสิบสอง ค่ะ ดังนั้นหากใครที่จะนำสัตว์เลี้ยงของตัวเองไปทิ้ง ก็ต้องระวังโทษทางกฎหมายนี้ด้วยนะคะ การเลี้ยงสัตว์ต้องพิจารณาให้มากค่ะ ทั้งการดูแลเอาใจใส่ อาหาร ยา ความสะอาด และอื่นๆ หากไม่พร้อมกรุณาไม่เลี้ยงนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มงานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม และศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมประเทศไทยค่ะ